สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูที่ดินเปล่า ทำเลดีติดทางสองด้าน ด้านหน้าติดถนนลาดยางหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าหกสายวังโป่งปลายรางด่านโนแม่คำมัน ด้านข้างติดทางสาธารณประโยชน์ทางดินเส้นนี้จะไปเจอกับวัดสำเภาทองธรรมราม ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ สี่ไร่สามงาน หกจุดเก้า ตารางวา ตั้งอยู่ชุมชนบ้านด่านแม่คำมันอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆ ที่ดินด้านหน้ากว้างประมาณ สี่สิบ เมตร ลึกประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร มีหลักแนวเขตเห็นได้อย่างชัดเจน เหมาะสำหรับทำบ้านสวนทำเกษตรโกดังหรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคต อยู่ใกล้กับสถานีตำรวจภูธรด่านแม่คำมัน สำนักงานขนส่งจังหวัดอุตรดิตถ์ ไร่อิงภูรีสอร์ทอุตรดิตถ์ ร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่และอื่นๆ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนสสี่จ ราคาเพียง หนึ่งล้านห้าแสนบาท ราคานี้พร้อมโอนครับ สำหรับใครที่กำลังหาที่ดินเปล่าเนื้อที่เยอะทำเลดีเดินทางสะดวกสบายแนะนำแปลงนี้ครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดทรัพย์ใหม่ทรัพย์ดีๆฝากกดติดตามเราด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ